สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามเย็นๆนะคะ พบกันในสวนบอนนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ท่านใดสนใจชื่นชอบบอนสีสามารถรับชมคลิปก่อนได้นะคะ หนูมีมาแบ่งด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถจดเบอร์โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกโอนหรือว่าปลายทางแจ้งหนูได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะ ใบกลมไม่ได้พามาชมนานเลยค่ะ นี่นะคะ สีสวยมากนะคะ เมืองเชียงใหม่ อันนี้ใบอาจจะเปื้อนเปื้อนๆนิดนึงนะคะ เป็นแม่พันธุ์นอกตู้นะคะ นี่อันนี้แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมน สวยมากเลยนะคะ เป็นไม้เก่าโทนแดงน้ำตาลนะคะ อันนี้จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ 70 นะคะสำหรับแก้วโกเมน ใบใหญ่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือตอนโตของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ อันนี้ไม้กัดสีค่ะ ตอนเด็กๆเขาจะเขียวเลยนะคะ เขียวทั้งใบ พอโตมาก็จะกัดพื้นเป็นสีชมพู ใบผิว ใบสวย แล้วก็ใบเขาจะออกแข็งๆผิวๆแบบนี้ค่ะ แต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นนางมัตซีนะคะ นางมัตซี นี่นะคะ ถ้ากัดเต็มเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวเหมือนกัน เป็นไม้เก่านะคะ ประเภทบอนกัดสีนั่นเองนะคะ นางมัตซีค่ะ ทรงใบจะเหมือนของกันหาชาลีเลยนะคะ ปีกกินนารีนะคะอันนี้ นี่ ใบยาวนะคะ ปีกกินนารี อันนี้จะเป็นเพชรสีนินนะคะ ไม้โทนเข้มๆนะคะ เวลาโตยิ่งใบแข็งใบหนานะคะ เลี้ยงนอกตู้ดีค่ะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจตอนนี้มีต้นลูกออกอยู่นะคะ จะอยู่ที่ต้นละ 60 บาทนะคะสำหรับเพชรสีนิน ข้างๆเพชรสีนินก็เป็นไม้โทนเข้มเหมือนกัน อันนี้คือปานตะวันนะคะ ปานตะวัน นี่นะคะ นะคะ สีสันสดใสนะคะ สีสวย อันนี้ก็จะเป็นไก่แดงนะคะ ไก่แดง ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียว ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะ ม้าเฉียวจะเป็นตับสามก๊กนะคะ ไม้ชนิดนี้ใบจะพิ้วๆนะคะ พิ้วแต่เด็กเลยนะคะ เวลาโตลายก็จะเริ่มกัดแดงๆมานะคะ อันนี้ม้าเฉียวค่ะ มีแบ่งต้นละ 50 นะคะ ใบยาวๆข้างๆม้าเฉียว อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ สีปาด ฟอร์มใบยาวค่ะ แล้วก็เวลาโตเขาก็จะกัดพื้นชมพูแบบนี้นะคะ ตอนเด็กๆที่หนูให้ชมต้นลูกเมื่อวานนี้ค่ะ เขาจะเป็นพื้นขาวมาก่อนนะคะ อันนี้คือสีปาดค่ะ นี่นะคะอันนี้เดือนมีนาคมนะคะเดือนมีนาคมใบนี้เขากำลังกางนะคะ นี่กางเกือบสุดแล้วค่ะไม่ได้พามาชมหลายวันเลยนะคะวันนั้นพามาก็ยังเป็นหลอดอยู่เลยนะคะก็อันนี้จะเป็นตับเดือนนะคะตับเดือนเดือนมีนานะคะตอนเด็กๆสีจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ออกโทนเขียวๆหน่อยนะคะ โตกัดสีมาเรื่อยๆแล้วจะเป็นเต็มฟอร์มแบบนี้เลยอันนี้คือเดือนมีนาคมนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะตับเดือนจะเป็นใบกลมทุกเดือนเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเดือนมีนาแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นแตงโมนะคะแตงโม นี่อันนี้คือแตงโมแบบแก่เต็มที่นะคะเขาจะมีแดงเยอะมากขอบเขียวเหลือเปลือกบางๆนิดเดียวเองนะคะสำหรับแตงโมนะคะเม็ดจะเป็นสีขาวนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกนะคะต้นลูกก็สวยเหมือนกัน อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะทั้งเกาะนี้เลยเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่อันนี้มนเทียนทองเดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะคะโดนไก่บังแป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะมนเทียนทองนะคะ สีจะออกส้มๆแดงๆแล้วลายเส้นสวยมากนะคะเป็นประเภทไม้ใบยาวอันนี้จะมีต้นลูกแบ่ง60นะคะต้นลูกก็จะเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าถ้ากัดเต็มสุดๆแบบนี้ก็จะสวยเลยนะคะ นี่อันนี้มนเทียนทองค่ะ อันนี้ก็ไก่นะคะไก่อันนี้จะทรงสูงหน่อยนะคะขออภัยต้นนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะอันนี้เป็นไก่เดชานะคะไก่เดชา นี่อันนี้แสงกัลปพฤกษ์นะคะ อันนี้ก็ยังมีต้นลูกรุ่นใหม่เริ่มออกแล้วนะคะมีแบ่ง50นะคะไกลๆแสงกัลปพฤกษ์อ๋ออันนี้เป็นอ๋อพระนครค่ะพระนคร นี่นะคะใบกลมๆน่ารักน่ารักเลยอันนี้จะเป็นมังกรทองแบบใบยาวนะคะเขาจะไม่มีแข้งค่ะอันนี้ นี่นะคะเดี๋ยวหนูให้ดูฟอร์มโดยรวมสวยมากนะคะมังกรทองใครชอบแบบประเภทไม้ใบยาวแบบนี้นะคะ นางสุชาดานะคะ นี่อันนี้ที่เวลาโตนะคะเราจะเห็นแบบมีเปิดชมพูมานะคะ ตอนเด็กๆก็จะออกขาวๆหน่อยนะคะอันนี้มีแบ่งต้นละ35นะคะต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะสำหรับใครที่รอนางสุชาดาอยู่นะคะสีสวยด้วยนะคะสีก็จะเป็นแบบขาวๆพื้นๆมาก่อนค่ะ โตอาจจะมีชมพูเยอะชมพูน้อยแล้วแต่ใบนะคะนินไอรานะคะอันนี้คือตอนโตเต็มที่ของเขานะคะ สวยมากแล้วใบแข็งด้วยนะคะ นี่อันนี้คือตอนโตค่ะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อจังหวัดบึงกาฬนะคะบึงกาฬกลมสวยนะคะ อ๋อใช่แล้วค่ะบึงกาฬนะคะอันนี้นี่ค่ะสีปาดนะคะ นี่อันนี้เป็นไม้เก่าทั้งแถบเลยนะคะแต่ว่าคนละสายพันธุ์กันนะคะนี่เริ่มต้นแรกตรงนี้ที่ยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆ นี่นะคะยักษ์ตีเมฆแล้วก็อันนี้เป็นมหาพลนะคะมหาพลสวยมากนะคะเวลากัดลายเต็มที่แล้วลายเขาจะขึ้นทั่วใบเลยแล้วใบก็จะออกเปิดๆด้วยนะคะแล้วก็ซ้ายมานี่นะคะก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ ไม้กัดสีนะคะไม้กัดสีทศกัณฐ์ตอนเด็กเป็นสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะลวดลายคล้ายๆกันเลยแต่คนละสายพันธุ์นะคะตรงนี้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นพญาจักรีนะคะพญาจักรีใบใหญ่นะคะไม้ป้ายนะคะ นี่อันนี้นราธิวาสนะคะกลมแดงนะคะ ข้างๆกันอันนี้จะเป็นรามสูรนะคะรามสูรรามสูรนี่เป็นประเภทไม้ใบยาวนะคะตอนเด็กๆเขาจะเขียวแล้วก็เวลาโตเริ่มกัดลายมาเรื่อยๆนะคะกัดเต็มฟอร์มจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรามสูร สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีต้นลูกจะมีแบ่ง60กับ80นะคะตอนนี้รามสูรข้างๆอันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะ เหมือนจะยังมีอีกต้นหนึ่งที่กัดสีมาแล้วแบ่งด้วยนะคะทรัพย์เศรษฐีเดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะสีสวยแล้วก็ชื่อดีนะคะอันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงเป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะอันนี้ตอนเด็กๆพื้นจะขาวนะคะพื้นจะยังไม่เป็นสีชมพูนะคะ นี่อันนี้คือกัดเต็มที่ของเขานะคะหนุมานเชิญธงอันนี้ก็สวยๆลายเขาสวยนะคะเขาเรียกไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะชัดอันนี้เดือนเมษานะคะเมษา ตับเดือนนะคะ ก็ตับเดือนจะมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะสามารถสะสมเดือนที่ พี่ๆชอบได้เลยนะคะเนี่ยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นอันนี้ฤาษีโคบุตรนะคะโคบุตรมีหูใต้ใบด้วยนะคะ โคบุตรอันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ นี่ค่ะลูกไม้เมล็ด อันนี้ฝักเดียวกันนะคะมีหลายสีเลย ต่อไปอันนี้เป็นอำนาจนะคะอำนาจอันนี้คือสีเต็มของเขานะคะ นี่ อำนาจนะคะตอนนี้ลูกหมดเดี๋ยวถ้ามีลูก ออกเพิ่มเติมหนูมาจะมาอัปเดตให้นะคะเนี่ยค่ะสีเต็มฟอร์มแล้วก็ข้างๆกันจะเป็นเหลืองสุริยฉานนะคะอันนี้เลี้ยงนอกตู้ดีค่ะสีสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะ สุริยฉานตอนนี้มีแบ่งอยู่ที่80นะคะเผื่อใครสนใจเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงๆนะคะเม็ดก็จะมีรูปร่างต่างกันนะคะแต่ละใบพลอยชมพูนะคะอันนี้พามาชมทุกวันเลยสีสวยมากนะคะแล้วใบแข็งนะคะใบเวลาโตยิ่งโตยิ่งหนาค่ะอันนี้ใบใหญ่พลอยชมพูนะคะตอนนี้มีแบ่ง50ค่ะ นี่อันนี้ก็เหลืองค่ะไม้เหลืองก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เหลืองในชมพูมีเม็ดเล็กๆนะคะรอบใบเลย เนี่ยค่ะ อันนี้สีปาดนะคะ ตอนโตเต็มที่ที่เราเห็นตอนเด็กๆเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กัดสีมาเรื่อยๆนะคะ สีปาดเขาจะเป็นประเภทใบยาวนะคะ ตอนนี้ก็มีแบ่ง 60 นะคะสำหรับสีปาดไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ อันนี้เป็นแบบด่างนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆเขาพื้นเขียวนะคะ แต่ว่าเวลาโตไม่ว่าจะด่างหรือไม่ด่างกัดพื้นแดงด้วยนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ อันนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ ยอดมงกุฎค่ะ สายพระเนตรนะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กๆเราจะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ เวลาโตกัดแดงนะคะ ไม่เหลือความเขียวเลยแดงกระดูกขาวนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 นะคะ สายพระเนตรนี่นะคะ วันนี้มีไม้กัดสีมณีเมธามาด้วย อันนั้นจะกัดชมพูเดี๋ยวหนูเอาให้ชมค่ะนี่นะคะ อันนี้ม้าเขียวต้นละ 50 นะคะ จะเห็นได้ว่าใบผิวมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ลายแดงเริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ ผิวสวย อันนี้อยู่ในตับสามก๊กนะคะ ต้นละ 50 ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้ต้นละ 80 นะคะ เป็นไม้ป้ายอมตะมากนะคะ ไม้คอมแพคนะคะ สีสวยเลย ดารานพรัตน์โซนนี้แดงๆนี่จะเป็นเลิศมงคลนะคะ สีทะลุแจ่มกว่าต้นอื่นมาเลย จังหวัดภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับจังหวัดภูเก็ต นราธิวาสนะคะ สีแดงค่ะอันนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะสำหรับจังหวัดนราธิวาสอันนี้เป็นบอนตับจังหวัดนะคะ ใบกลมนี่ไม้ rare item นะคะซวงอีสาน นี่นะคะอันนี้เลี้ยงในตู้ดีค่ะ ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะเผื่อใครสะสมไม้ rare นะคะ 100 บาทซวงอีสานค่ะ ใบใหญ่นะคะ นี่จะเป็นพรมฤาษีนะคะ ก้านแดง นี่แล้วก็แดงๆโคนต้นนี่เป็นตัวแผงนะคะ ให้ไปเลยอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะพรมฤาษี อันนี้จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะ สยามเพิร์ลต้นละ 100 บาทนะคะ อันนี้เป็นเปิดชมพูแล้วก็เม็ดแดงๆนะคะ สยามเพิร์ลค่ะอัมพรนะคะอัมพรต้นละ 50 นะคะสำหรับอัมพรข้างในแดงแล้วก็เม็ดอยู่รอบๆนะคะอัมพรค่ะ อันนี้เป็นจังหวัดสงขลานะคะ สงขลาให้ไปอยู่ที่ 60 นะคะ เป็นบอนใบกลมตับจังหวัดค่ะ อันนี้จะเป็นมัจฉานุนะคะ ต้นละ 60 เป็นไม้ตับรามเกียรติ์นะคะ มัจฉานุค่ะ เนี่ยค่ะซับทวีคูณ ตอนกัดสีเต็มเขานะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนเด็กๆเขาจะเขียวนะคะ นี่โตมาสวยมาก อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ ต้นละ 40 นะคะ หลวงราชเสน่หาก็เนี่ยค่ะทรงสวยมากนะคะแล้วสีชมพูมาตั้งแต่เด็กเลยนิลทรัพย์นะคะอันนี้ต้นละ60นะคะเวลาโตใบใหญ่นะคะจะไม่ใช่ไม้ใบกลมนะคะสีสวยแล้วก็เขาจะเป็นที่ไม้กระดูกชัดนะคะไม้ที่กระดูกชัดทิพวารีนะคะอันนี้ต้นละ35นะคะทิพวารีจะเป็นสีชมพูล้วนเลยนะคะไม่มีป้ายไม่มีด่างมานะคะอันนี้พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นละ50นะคะพลอยชมพูนี่เป็นไม้ใบใหญ่นะคะแต่เป็นเขาจะเป็นใหญ่แต่โทนเข้มเลยนะคะสีสวยใครชอบแบบใบใหญ่ๆเข้มๆหน่อยนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูอันนี้อยู่ตับเดียวกับพญาขอมด้วยนะคะนี่ค่ะสีของเชิญธงนะคะตอนเด็กๆจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือเขาจะพื้นขาวมาเลยนะคะนี่เป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะไซส์100 บาทนะคะเป็นใบยาวนะคะอันนี้ใบยาวแล้วก็เม็ดแดงๆนะคะชื่อว่าบวรรัตนโกสินทร์ค่ะดาบซามูไรนะคะอันนี้สีเริ่มมีมานิดหน่อยแล้วนะคะสีจะเป็นออกแดงๆเปิดๆใบยาวนะคะเป็นไผ่ที่ใบยาวได้เป็นศอกเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่80นะคะดาบซามูไรนี่ค่ะแก้วโกเมนนะคะขออยู่ที่70นะคะเขาจะแดงมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะคะอย่างต้นแม่ที่ให้ชมก็จะแดงเข้มกว่านี้อีกนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะอันนี้ขออยู่ที่70นะคะเป็นไม้ป้ายค่ะอันนี้แล้วก็ป้ายชัดด้วยนะคะเทพเทวฤทธิ์ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรมาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับใครที่สะดวกปลายทางก็แจ้งหนูได้เลยปลายทางกับโอนหนูคิดเท่ากันเลยไม่บวกเพิ่มนะคะส่งทางไปรษณีย์ค่าส่งเพียง30 บาทเท่านั้นนะคะ ก็รับกี่ต้นก็ได้ค่ะจะลองสั่ง1ต้นก่อนก็ได้นะคะพี่ๆเผื่อท่านใดอยากได้แค่ 1,000 ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะโอเควันนี้เดี๋ยวหนูขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่ๆกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดติดตามไว้แล้วก็สามารถ search เข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะคะหนูมีคลิปใหม่ลงให้ชมทุกวันเลยวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อ๋ออีกหนึ่งช่องทางนะคะตอนนี้ก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะแต่ว่าไลฟ์สดก็อาจจะไม่ได้มาทุกวันแต่สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ